สำหรับเมนูบันทึกคืนทรัพย์สินนะคะ วัตถุประสงค์ของเมนูนี้นะคะ จะใช้สำหรับการบันทึกคืน หรือเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินที่อาจเกิดจากการชำรุด หรือสาเหตุการคืนเนื่องจากการลาออกหรือเกษียณอายุนะคะ ทุกครั้งที่พนักงานมีการลาออกนะคะ เราจะต้องใช้วิธีในเรื่องของการเรียกดูรายงานการถือครองทรัพย์สินอยู่ จากนั้นก็มาที่บันทึกในเรื่องของการคืนทรัพย์สิน จะได้ทำจัดเก็บเป็นประวัติไว้ว่าพนักงานที่จะทำการลาออก หรือว่าโอนย้ายนั้นๆ มีการคืนทรัพย์สินรายการไหนอยู่บ้าง หน้าจอที่เห็นนะคะจะเป็นหน้าจอในเรื่องของบันทึกคืนทรัพย์สิน โปรแกรมก็จะอ้างอิงในส่วนของเอกสารนะคะ ที่มีพนักงานคนนั้นมีการถือครองทรัพย์สินไป แล้วก็มาทำการบันทึกว่าพนักงานคนนั้นมีการคืนทรัพย์สินวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดของข้อมูลทรัพย์สินนั้นด้วยว่ามีการชำรุดหรือว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติ พนักงานคนอื่นจะสามารถเบิกทรัพย์สินรายการตัวนั้นไปใช้ได้